เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวแล้วก็เพื่อที่จะแสดงโชว์อะไรวันนี้นะครับ เชิญน้องครับ
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้ชมทุกคน ดิฉันนางสาวนลินนิภาคำบอกกำลังศึกษาที่โรงเรียนบรราชวิทยา ดิฉันเป็นตัวแทนของบ้านโคกรังหมู่7นายธงชัยศิริยะส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้จะมาโชว์ประกวดร้องเพลง เมียเช่าค่ะ ฉันว่าหนูเป็นเมียเช่าพวกทหารสาลัง ก็แล้วแต่เขาเฮานี่เมียสตาเขาบ่ฮู้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับบ้านโคกรังหมู่ที่ 7 ด้วยค่ะ ค่ะขอเชิญมอบรางวัลได้เลยนะคะหน้าเวทีนะคะ เดี๋ยวขอเชิญน้องนางงามมุมขวาเลยค่ะ
ครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะมอบรางวัลให้กับน้องนะครับ เชิญครับเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ บ้านพรประเสริฐหมู่ที่ 8 ค่ะ ขอเชิญบนเวทีเลยค่ะ เปิดเพลงเลยค่ะ
ครับสำหรับบ้านพรประเสริฐหมู่ที่ 8 นะครับ จะมา
กราบเรียนคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน หมายเลข8นางสาวสุดใจเพ็งธรรม น้องเจี๊ยบ อายุ 19 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาฟิสิกส์ ผู้เข้าสู่ประกวด กำนันปรีชา ขออภัยค่ะ ชาวบ้านพรประเสริฐหมู่ 8 ค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเอราวัณส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องเจี๊ยบด้วยนะคะ ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะขอเสียงปรบมือ
ขอ
ให้กับตัวแทนบ้านพรประเสริฐหมู่ที่ 8 ค่ะ ค่ะขอเชิญรับรางวัลด้านหน้าเวทีเลยนะคะ
ครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะมอบรางวัลให้กับตัวแทนนะครับ บ้านพรประเสริฐหมู่ที่ 8 นะครับ เชิญนะครับฝั่งขวามือของพิธีกรนะครับ เชิญครับ
ต่อไปนะคะขอเชิญสาวงามนะคะบ้านโคกสวรรค์หมู่ที่ 5 ค่ะ
ค่ะกราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวพัชรีวรรณการภูธร หมายเลข 5 หมู่ 5 ผู้ใหญ่บ้านจิตรกรกมลคร ส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงนะคะ ชื่อเพลงจือบ่อค่ะ ขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจองน้ำส่งทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีขึ้นไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ห่างเขา กดเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา ลืมหัวใจ เป็นจังใดล่ะบัดนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลบ่ปานฟ้า หัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหางได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานตอนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมู่เจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าเจอบ่
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนนะคะบ้านโคกสวรรค์หมู่ที่ 5 ค่ะ
ด้วยบทเพลงจือบอครับเดี๋ยวเชิญน้องรับรางวัลนะครับมุมขวามือนะครับเชิญ
ค่ะ